แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้น้อยมากๆเลยอยู่ที่ 21,000 โลเท่านั้นเองนะคะ น้อยมาก ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะคะ สว่างสว่างเลยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะโปร่งซุ้มล้อแต่งนะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงสวยๆเลยนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็คือบอกเลยว่าไม่แพ้กันนะคะ สภาพดีมาก หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ สวยๆเลยเป็นตัวแคปยกสูงนะคะ สีเทาดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปีใหม่ด้วยกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner Entry ปี 2021 นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันนะคะว่าจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเนียนทั้งคันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลย ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะคะ สว่างสว่างเลยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้โปร่งซุ้มล้อแต่งนะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงสวยๆเลยนะคะ ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยแล้วก็ยางนะคะได้ยาง Bridgestone ดอกยางเหลือๆนะคะ กระจกจะเป็นกระจกพับไฟฟ้า มีบันไดเหยียบขึ้นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ เปิดได้กว้างๆเลย แคปเปิดได้กว้างๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอยอาร์คกันก่อนนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ซอกประตูก็น็อตทุกตัวก็คือไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ คันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะคะ โอ้โหยังกับรถป้ายแดงสวยจริง ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกันนะคะ สวยมากๆคันนี้สวยจริงใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะ ท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีกันชนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็คือบอกเลยว่าไม่แพ้กันนะคะ สภาพดีมาก สวยมากเลยนะคะน็อตตรงนี้ก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเลย นอกจากจะสวยแล้วคันนี้ก็คือเดิมทั้งคันอีกนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลย เดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คประตูนี้กันนะคะ จะได้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวหนูแกะให้ดู นี่เลยยังแน่น ๆอยู่เลยนะคะ น็อตฝั่งนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเหมือนกัน ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ นี่เลยชุดเครื่องมือก็คือมีให้ครบเลยนะคะคันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆกางแขนได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพดีมากๆเลย ได้เบาะหนังทั้งคันนะคะเบาะแคปก็เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีมากๆเลยด้านหน้าก็สภาพดีนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยนะคะ นี่เลยหน้าจอนะคะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด มีโหมดขับขี่ให้ด้วย 2 โหมด พวงมาลัยของคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มี voice control ให้ด้วย ควบคุมวิทยุจากตรงนี้ได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีไม่แพ้กันนะคะ นี่เลยที่ช่องเก็บของก็คือเก็บของได้เยอะนะคะคันนี้ชุดคู่มือก็คือมีให้มาครบเลยนะคะ กระเป๋าคู่มือสวยๆเลย แล้วก็ด้านบนกระจกนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสง นี่ตรงนี้มีที่ใส่แว่นให้ด้วย พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยสว่างมาก แอร์ของคันนี้ก็คือเย็นๆเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้น้อยมากๆเลย อยู่ที่ 21,000 โลเท่านั้นเองนะคะ น้อยมาก ใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ สวยๆเลยมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะคะ แล้วก็สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาดูตัวคานกันต่อนะคะ คานของคันนี้เดิมๆนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ คันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงจะเป็นแบบโช้คอัพนะคะ ก็คือเปิดปิดได้สบายเลย แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ มีสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานให้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ แต่เราไม่ขายราคานี้นะคะ เราขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ พิเศษนะคะ ซื้อสดฟรีแวตไปเลยนะคะ
รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี4เพจตามนี้เลยแล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2